ไททัน 4 ประตูออโต้ซิ่ง ท่อลั่นเสียงหวานฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว 4 ประตูออโต้ยกสูงครับ ม่วงซิ่งบรรลัยกันขับไปทีไรบรรลัยทุกที หยอกหยอกหยอกนะเอาเริ่มจากกระจังหน้าโครเมียมไปคาร์บอนคาร์บอน
จังหวะ
โอ้ยกินยากินยาหลอนๆเลยว่ะกินยาหลายครับ นะแม็กเวลยางยีราฟปอดยกสูง จัดส่งยังรอครับ พวงมาลัย multifunction ไมล์แสนโลเบาะหนังรอบคันตัวนี้เป็นปี 2017 เกียร์ออโต้ครับผม วัดบูท ดิฟฟี่เออวัดบูทบอมี่มีดิฟฟี่ แล้วก็มีจอ Android ติดตั้งใหม่ครับผม โอ้โห ปุ่ม push start กุญแจเป็นรีโมทไหนล่ะ กุญแจเสีย นี่ กุญแจเป็นรีโมทครับผม แล้วก็ชุด